แพทยิ้มสู่กล้องแพท เด็กเลี้ยงวัวครับ <laughs> สวัสดีครับบ้านไอตะวันนะครับ วันนี้ปล่อยงัวออกคอก มือแรกในรอบหลายเดือนอยู่ เฟี้ยงกับบ่มี เขาเกี่ยวเขาก็เลยออกปล่อยออกมา หญ้ากับบ่ทันยาวปล่อยออกมาย่างเล่นกัน นี่ก็เบิ่งเด็กเลี้ยงงัวครับ นางตรงมองเทิงโองครับย่านงัวครับ สู่งัวบ่ได้ สิพาไปเบิ่งมัน อยู่จังได แดดแบบนี้ครับโอ้ย แดดตอนเที่ยง คนก็ย่านแดดหลบแดดก่อน ปล่อยออกบริเวณสวนนี่กำลังล้อมแล้ว ล้อมสวน รอบต้นไม้ เด็ก ลามมาเลี้ยงวัว ล้อมต้นไม้แล้ว ปล่อยงัวออกมาได้ ปลูกต้นไม้ไว้ นี่ครับ ต้นประดู่แดง ก็เลยปลูกก็เลยล้อมเป็นสองสัน บ่สันบ่ได้ แม่ใหญ่เถาครับแม่ใหญ่เถาครับ น้องขี้เถ้าครับ จอย ลูกกินนมหลาย น้องแซมมี่ น้องแซมมี่ น้องบอยหนึ่งศูนย์หนึ่งครับลูกชายบรูโน่ครับ ลูกชายบรูโน่ ธรรมดาออกคอกมากกะสิ ให้กันแน่ส้นกันแน่ น้องข้าวกี่ อัวกันแน่ ค่อนข้างสิอ่อนอัวกันหน่อยหนึ่งนะครับ หญ้ากับบ้านโป่งหลายดอกถึก ถือฝนสองรอบครับ ถือฝนสองรอบบ่ค่อยทันยาวปานใด ก็พอได้เล่มเหรียญซื่อ นะครับนี่อ้าวโดดโดดเต้นแล้วครับ อู้เสียว ยังม่วนกันอยู่ เปล่าเปล่าเปล่า นะครับ ส่วนมากเป็นงัวหูนะครับหูลูกผสม เลือดเจ็ดสิบห้าเลือดแปดสิบ แดดเหลี่ยมตา ครับผมคลิปนี้เอาไว้กินแล้วกันครับ ฮ้อน ถ่ายบรรยากาศปล่อยงัวออกคอกมือแรกครับ ให้เบิ้งนะครับ ช่องบ้านไอตะวันนะครับเด้อ โอ้ย ก็แล่นหลบคนในตี <laughs> ม่วนครับเริ่มม่วนเพิ่น เอาครับแค่นี้ครับเนาะ ย่านมันหลายโพด สวัสดีครับ